สวัสดีครับผมช่างเบนจากบริษัท idra อิเล็กทรอนิกส์นะครับวันนี้ผมจะมาสอน ตั้งเวลาปัจจุบันนะครับ ใน เครื่องรุ่น ST-220 นะครับเครื่องตั้งเวลาออด ขั้นแรกนะครับกดปุ่มโอเคนะครับ
เตรียมของ
ไปที่หัวข้อที่4นะครับ กดลูกศรลงนะครับไปที่หัวข้อที่4เป็นหัวข้อ time นะครับ
จัดกล่อง
หลังจากนั้นให้กดปุ่มโอเคครับผม พอขึ้น DE อย่างนี้นะครับ DE นี่คือเป็นวันที่นะครับวันนี้วันที่3นะครับ NO นี่จะเป็นเดือนนะครับก็ตั้งตามเดือนปัจจุบันของวันที่เดือนของเรานะครับกดปุ่มโอเค แล้วก็ YE จะเป็นปีนะครับปี 2020 นะครับ เป็นปีคริสต์ศักราชนะครับ กดหลังจากนั้นกดปุ่มโอเคนะครับ อันนี้จะเป็น วันนะครับเป็นวันว่าวันนี้วันอะไรนะครับสมมุติวันนี้วันพุธก็ตั้งเป็น สมมุติวันนี้วันศุกร์นะครับก็ FR อย่างนี้นะครับแต่วันนี้วันเสาร์นะครับก็กดปุ่ม
และ
หลังจากนั้นนะครับจะขึ้น HH
ปิดแล้วม้วนของเรียบร้อย
HH อย่างนี้จะเป็นขึ้น เวลานะครับจะเป็นเวลาช่วงชั่วโมงนะครับสมมุติผมจะตั้งเป็นตอนบ่าย 2ก็ 14 นาฬิกานะครับ 14 นาฬิกา 50 นาทีนะครับ อันนี้ SS จะเป็นช่วงเวลาวินาทีนะครับถ้าไม่ทราบให้ตั้งเป็น 30 นะครับตั้งเป็นครึ่งหนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นกดปุ่มโอเคครับก็จะได้เวลาปัจจุบันแล้วนะครับ ก็กล่าวขอบคุณครับที่ดู